สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Amazing Thailand Amazing New Chapters
สวัสดีค่ะ มาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบทั้งสภาพอากาศและก็สภาพหัวใจกันนะคะ คุณผู้ชมคงสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมฝนถึงตกได้ล่ะเนี่ย นั่นก็เพราะว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเข้าปกคลุมตอนบนของบ้านเรา ขณะที่มวลอากาศเย็นก็ปกคลุมทะเลจีนใต้ กรมอุตุนิยมวิทยาเลยออกประกาศเตือนนะคะ ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกในภาคเหนือและภาคอีสาน จึงขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะจากนั้นค่ะในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ อากาศจะหนาวขึ้นอีกรอบ โดยเฉพาะที่ภาคเหนือนะคะ อุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาค่ะ ส่วนภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออกนะคะ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศา ขณะที่ยอดดอยถึงขั้นหนาวจัดเลยค่ะ คุณผู้ชม อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาค่ะ แล้วก็มีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ด้วยแต่ว่าความหนาวเย็นจะอยู่กับเราไปถึงแค่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมเท่านั้นค่ะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มกราคม อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น ลมแปรปรวนแล้วก็มีฝนน้อยลงค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือนะคะ อากาศหนาวเย็นแต่ว่าก็มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดที่เชียงราย สิบหก องศานะคะ และสูงสุดที่เชียงใหม่ก็แค่ ยี่สิบเก้า องศาเองค่ะ วันนี้ช่วงสุธิดาพาเที่ยวก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปที่ป่าสนวัดจันทร์จังหวัดเชียงใหม่เจ้า คุณผู้ชมดูสิคะบรรยากาศแบบนี้ วิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามแบบนี้เราจะพลาดไปได้ยังไงคะป่าสนวัดจันทร์หรือโครงการบ้านวัดจันทร์เขาเป็นสถานที่ที่มีธรรมชาติเป็นป่าสนขนาดใหญ่ล้อมรอบนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอกัลยาณิวัฒนา ยิ่งช่วงหน้าหนาวนะคะคุณผู้ชมตรงกลางหุบเขาเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกในตอนเช้า ถ้าเราได้ไปสวีทด้วยกันก็จะได้เห็นภาพสายหมอกที่ล่องลอย ปกคลุมป่าทิวสนแล้วก็อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ โอ้โห ฟินเหลือเกินค่ะ และปีนี้นะคะ ททท.เขาก็มีแนวคิด Amazing Thailand Amazing New Chapters ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบ New Normal เน้นการดูแลสุขอนามัย ดังนั้นค่ะ นอกจากจะได้ความโรแมนติกแล้วก็ต้องปลอดภัยกันด้วยนะคะ เที่ยวกันจนฟินแล้วนะคะ เราไปต่อกันที่ภาคอีสานค่ะ ช่วงนี้ก็จะเย็นนะคะ แล้วก็มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชียว อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบเจ็ด องศา สูงสุด ยี่สิบแปด องศาค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ อากาศก็จะเย็นตอนเช้า แล้วก็มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลมกระโชกแรงบางแห่งด้วย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศา สูงสุด สามสิบเอ็ด องศาค่ะ ลงไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆบางส่วน แล้วก็มีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ เช่นเดียวกับฝั่งอันดามันนะคะ ที่มีเมฆบางส่วน แล้วก็มีฝนเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศา สูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ กลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ ค่ะ และขณะที่สถานการณ์ฝุ่นวันนี้นะคะ อากาศสดใสทั้งประเทศเลยค่ะ โดยเฉพาะที่ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ครองแชมป์อากาศดีสุดๆค่ะ ค่าฝุ่นแค่ เก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะส่วนพื้นที่ที่ค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับที่มีผลต่อสุขภาพ มีแค่ที่เดียวค่ะ ก็คือที่นี่เลย ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ค่าฝุ่น ห้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งหากดูจากจุดความร้อนนะคะ ก็จะพบว่าทั้งประเทศตอนนี้นะคะ มีอยู่ สองร้อยห้าสิบห้า จุดค่ะ มากที่สุดก็คือที่จังหวัดนครนายก ยี่สิบห้า จุดนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจุดความร้อนจะลดน้อยลงค่ะ โดยเฉพาะที่ภาคเหนือหลังจากเกิดฝนหลายพื้นที่ทำให้ค่าฝุ่นวันนี้ยังอยู่ในระดับที่ดีค่ะ แต่ก็คาดการณ์นะคะว่าวันพรุ่งนี้ค่าฝุ่นในกรุงเทพจะกลับมาสูงขึ้นอีกครั้งค่ะ และต้องเฝ้าระวังในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคมด้วย เพราะมีแนวโน้มว่าฝุ่นละอองจะสะสมมากขึ้นค่ะ ทั้งฝุ่นทั้งโควิด สุธิดาขอมอบกำลังใจให้เต็มๆเลยนะคะ สองนิ้วเนี่ยแปลว่าสู้ๆ แต่ I love you เนี่ยแปลว่ารักคุณผู้ชมนะคะ แล้วกลับมาพบกับสุธิดาพยากรณ์และปอปากมลเนตรได้ในลมฟ้าอากาศทุกวันในเก้าข่าวค่ำนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย Amazing Thailand Amazing New Chapters.